ข่าวล่าสุดเกี่ยวกับไมเคิล กัมบล คือเขาได้เสียชีวิตลงเมื่อวันที่ 28 กันยายน 2566 ด้วยวัย 82 ปี สาเหตุการเสียชีวิตคือการป่วยด้วยโรคปอดบวม ครอบครัวของเขาได้เปิดเผยข่าวการเสียชีวิตของเขา ผ่านทางแถลงการณ์โดยระบุว่า สามีและพ่อที่รักของพวกเขาเสียชีวิตอย่างสงบกับครอบครัวของเขาเคียงข้างเขา การเสียชีวิตของไมเคิล กัมบลถือเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่สำหรับวงการภาพยนตร์และละคร เขาเป็นที่รู้จักจากผลงานการแสดงที่หลากหลาย ทั้งภาพยนตร์ละครและโทรทัศน์ผลงานที่โดดเด่นของเขาได้แก่ ภาพยนตร์เรื่อง The Singing Detective 1986 The Elephant Man 1980 และ The Lord of the Ring The Fellowship of the Ring 2001 รวมไปถึงภาพยนตร์ชุด Harry Potter ที่เขาได้รับบทเป็นศาสตราจารย์อัลบัส ดัมเบิลดอร์ ไมเคิล กัมบล เกิดเมื่อวันที่ 19 ตุลาคม 2483 ที่เมืองดับลินประเทศไอร์แลนด์ เขาเริ่มอาชีพนักแสดงบนเวทีละครเวทีในกรุงลอนดอน ก่อนจะเริ่มแสดงภาพยนตร์และโทรทัศน์ในช่วงทศวรรษ 1970 เขาได้รับรางวัลมากมายตลอดอาชีพการงานของเขา รวมไปถึงรางวัล BAFTA ถึง 4 ครั้ง การเสียชีวิตของไมเคิล กัมบล สร้างความเศร้าโศกให้กับแฟนๆทั่วโลก หลายคนได้แสดงความอาลัยต่อการจากไปของเขาผ่านทางโซเชียลมีเดีย